ค่ะก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะสำหรับเช้าในวันใหม่ที่พระองค์ทรงอนุญาตให้เราทุกคนยังมีลมหายใจอยู่นะคะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณของพระเจ้านะคะ ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมให้เราในวันนี้ผ่านพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อที่ ห้าสิบถึงห้าสิบแปด นะคะ ขอพี่น้องที่จะเปิดแล้วก็ข้าพเจ้าก็จะขออ่านให้ฟังนะคะ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้า พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าหมายความว่าเนื้อและเลือดไม่สามารถมีส่วนในอาณาจักรของพระเจ้า และสิ่งที่เสื่อมสลายไม่มีส่วนในสิ่งที่ไม่เสื่อมสลาย นี่แน่ข้าพเจ้ามีความล้ำลึกที่จะบอกกับพวกท่าน คือเราจะไม่ล่วงหลับหมดทุกคน แต่จะถูกเปลี่ยนใหม่ทุกคน ในชั่วขณะเดียว ในพริบตาเดียว เมื่อเป่าแตรครั้งสุดท้าย เพราะว่าจะมีการเป่าแตร และพวกที่ตายจะถูกทำให้เป็นขึ้น โดยปราศจากความเสื่อมสลาย แล้วเราจะถูกเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าสิ่งที่เสื่อมสลายได้นี้ต้องสวมด้วยสิ่งที่เสื่อมสลายไม่ได้ และสภาพที่ต้องตายนี้ต้องสวมด้วยสภาพที่ไม่ตาย เมื่อสิ่งที่เสื่อมสลายนี้สวมด้วยสิ่งที่เสื่อมสลายไม่ได้ และสภาพที่ต้องตายนี้สวมด้วยสภาพที่ไม่ตาย เมื่อนั้นพระวจนะที่เขียนไว้จะสำเร็จว่าความตายก็ถูกกลืนเข้าไปในชัยชนะแล้ว โอ้ความตายชัยชนะของเจ้าอยู่ที่ไหน โอ้ความตายเหล็กในของเจ้าอยู่ที่ไหน เหล็กในของความตายนั้นคือบาป และอำนาจของบาปคือธรรมบัญญัติ สาธุการแด่พระเจ้าผู้ประทานชัยชนะแก่เรา โดยพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ฉะนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้าจงมั่นคงอยู่ อย่าหวั่นไหว จงทำงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้บริบูรณ์ทุกเวลา ท่านทั้งหลายพึงรู้ว่าในองค์พระผู้เป็นเจ้าการตักตามของท่านจะไม่ไร้ประโยชน์ เมื่ออ่านถึงพระธรรมตอนนี้ก็จะนึกถึงนิทานในวัยเด็กที่แม่ชอบเล่าให้ฟังก่อนนอน ถ้าเป็นแม่ของคนอื่นก็คงจะเล่าเรื่อง หนูน้อยหมวกแดงสโนไวท์ลูกหมูสามตัว แต่ว่าไม่เป็นเช่นนั้นในแม่ของข้าพเจ้า แม่จะเล่าเรื่องของคนที่ทำความดีและก็คนที่ทำไม่ดี ตายไปจะไปแบบไหน แม่เล่าสั้นๆว่าคนที่ทำดีตายไปจะได้เข้าสวรรค์จบ แต่คนที่ทำไม่ดี แม่จะเล่าต่างๆนานาว่าจะต้องได้รับการลงโทษยังไงในนรก นั่นเป็นนิทานก่อนนอน ซึ่งทุกครั้งที่แม่จะชอบเล่า คิดว่าเราจะนอนกันได้ไหมคะ ก็ในวัยเด็กก็กลัวใช่ไหมคะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าสงสัยตลอดทุกครั้งที่แม่เล่า ก็คือคนที่เขาตายแล้วบริจาคอวัยวะ ถ้าเขาได้เข้าสวรรค์ อวัยวะของเขาอะที่บริจาคไว้จะได้เข้าไหม หรือเขาจะไปแค่ตัวเปล่าๆแล้วไม่มีอวัยวะ หรือว่าคนที่ แขนขาขาดเราตายไปถ้าเขาได้ตกนรกอ่ะ เขาจะช่วยตัวเองยังไงในเมื่อไม่มีขาไม่มีแขนก็รู้สึกว่าเป็นข้อสงสัยที่ฟังแล้วก็ คิดมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าเช่นนี้เหมือนกันค่ะพี่น้องในพระธรรมตอนนี้อาจารย์เปาโลได้เขียนเพื่อที่จะตอบคำถามให้กับพี่น้องสมาชิกเมืองโครินธ์ที่มีข้อสงสัยเรื่องการเป็นขึ้นมาจากตาย วันนี้ก็อยากจะขอแบ่งปันในหัวข้อ ชีวิตในชัยชนะของพระคริสต์ เรามาดูในข้อที่ห้าสิบเอ็ดถึงข้อที่ห้าสิบสี่นะคะอาจารย์เปาโลได้พูดถึงกายเดิมและกายใหม่ก่อนที่เราทุกคนจะได้รับกายใหม่กายเก่าของเราต้องเสื่อมสลายไปหรือเรียกง่ายๆว่าตายนั่นเองซึ่งกายเก่าของเราเนี่ยมีข้อจำกัดเยอะมากบางคนแพ้ฝุ่นบางคนโดนแดดไม่ได้บางคนอยู่ที่เย็นๆได้บางคนพิการหูหนวกตาบอดซึ่งเป็นสิ่งที่ เป็นข้อจำกัดที่มนุษย์ทุกคนต้องพบเจอ แต่กายใหม่ที่เราจะได้รับเป็นกายใหม่ที่สง่าราศีไม่มีวันตายหรือเจ็บปวดไม่รู้จักเน่าเปื่อยเป็นเหมือนพระกายที่สง่าราศีของพระเยซูคริสต์ก่อนที่พระองค์จะทรงสิ้นพระชนม์และถูกตรึงที่กางเขนเราจะจำได้ว่าภาพของคนคนหนึ่งไม่มีความสง่าใดๆเลยเสื้อผ้าสีขาวของพระองค์เปื้อนไปด้วยฝุ่นเปื้อนไปด้วยเลือดที่ถูกลงโทษ ร่างกายของพระองค์ก็มีแต่แผล ไม่มีสง่าราศีใดๆเลยแต่เมื่อพระคริสต์เป็นขึ้นมาจากตายเราจะเห็นใช่ไหมคะภาพของพระคริสต์สง่าราศีเราทุกคนก็จะเป็นเช่นนั้นในโลกใบนี้ร่างกายของเราในตอนนี้อาจจะมีข้อจำกัดมากมายแต่กายที่เราจะได้รับเราอาจจะทำอะไรก็ได้เหาะเหินเดินไปมาต่างๆยังไงก็ได้ และเมื่อถึงเวลานั้นพระองค์จะกลับมาด้วยเสียงแตรดังสนั่นและทุกชาติทุกภาษาจะได้รับรู้และคนที่ตายไปแล้วในพระคริสต์ก็จะเป็นขึ้นมาและคนที่ล่วงหลับไปแล้วพร้อมกับพระคริสต์ก็จะมาที่นั่นทุกคนจะได้รับการสวมทับชีวิตใหม่และเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าตามพระสัญญาของพระองค์แต่คนที่ไม่ตายในเวลานั้นก็จะถูกรับทั้งเป็นและถูกสวมสภาพใหม่เช่นกัน โดยไม่ผ่านความตายเราก็จะเห็นเขาจะได้รับขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นเอโนชหรือเอลียาที่ไม่ตายแต่ได้กลับขึ้นสู่สวรรค์ทั้งสภาพนั้นทำให้เราเห็นว่านี่คือชัยชนะที่พระองค์เป็นผู้ทำได้และมีเป็นผู้เดียวที่เอาชนะความตาย และเรามาดูในข้อที่ไปข้อห้าสิบสี่ใช่ไหมคะบอกว่าความตายก็ถูกกลืนเข้าไปในชัยชนะแล้ว เชื่อว่าพี่น้องทุกคนที่นี่ก็เคยเข้าร่วมงานระลึกถึงการเป็นขึ้นมาจากตายของพระเยซูหลายครั้ง แต่การที่เราต้องตระหนักถึงชัยชนะเหนือความตายของพระคริสต์นั้นควรที่จะฝังลึกในใจของเราทุกคนผู้เชื่อในทุกๆวันในทุกๆการดำเนินชีวิต ซึ่งความจริงนี้จะทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ เหมือนที่อาจารย์เปาโลได้กล่าวในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบสาม ข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังของข้าพเจ้า ดังนั้นอาจารย์เปาโลจึงได้เขียนคำตอบเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่ให้เขารู้ความจริงมากขึ้นให้เข้าใจศาสนศาสตร์ที่ลึกขึ้นแต่เขียนเพื่อหนุนใจให้พวกเขามีความหวังมีความเชื่อรวมถึงการที่ปกป้องความเชื่อของตัวเองจากคำสอนผิดๆดังนั้นให้ชีวิตของเราทุกคนได้ดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะของพระคริสต์ตลอดไปนะคะเพื่อที่เราจะได้อยู่ร่วมกับพระองค์ส่วนในข้อที่ห้าสิบห้าถึงข้อห้าสิบหกก็เป็นการย้ำถึงชัยชนะของพระคริสต์อีกครั้งซึ่งศัตรูตัวสุดท้ายของพระองค์ก็คือความตาย ความตายเอ๋ยไหนล่ะชัยชนะของเจ้าถ้าเราดูในอิสยาห์บทที่ห้าเอ่อบทที่ยี่สิบห้าข้อที่แปด พระองค์จะถูกกลืนความตายเสียเป็นนิจ แล้วพระยาเวห์องค์เจ้านายจะทรงเช็ดน้ำตาจากทุกใบหน้าและจะทรงเอาการลบหลู่แห่งทุกชนชาติของพระองค์ไปจากทั่วแผ่นดินโลกเพราะพระยาเวห์ได้ตรัสแล้วตรงนี้ก็ได้ย้ำถึงอีกครั้งว่าพระองค์จะทรงมีชัยชนะเหนือความตายความตายได้แพ้แพ้ไปและรวมถึงการที่ได้พูดถึงว่าพระองค์จะทรงอยู่กับประชากรของพระองค์นั่นก็คือเราทุกคน และความตายเอ๋ยไหนล่ะเหล็กในของเจ้าซึ่งเหล็กในนี่คือความบาปเมื่อพระองค์ทรงเอาชนะความตายแล้ววันหนึ่งเราทุกคนก็จะได้รับชัยชนะนี้ด้วยบทบัญญัติจะไม่สามารถกล่าวโทษเราว่าเป็นคนบาปได้อีกต่อไป เพราะความตายถูกพิชิตแล้วดังนั้นความหวังในหลังชีวิตในความตายนี้ขอให้เรายึดมั่นไว้ มีความเชื่อไว้นะคะส่วนในข้อห้าสิบเจ็ดอาจารย์เปาโลกล่าวปิดท้ายโดยการขอบพระคุณพระเจ้าที่ประทานชัยชนะแก่เราโดยพระเยซูคริสต์พี่น้องคะนี่เป็นแผนการที่ยอดเยี่ยมเพราะว่าไม่ได้ถูกบันทึกไว้หลังจากที่พระเยซูเป็นขึ้นมาจากตายแต่ก่อนที่พระองค์จะเสด็จมาบังเกิดก็ถูกบันทึกไว้ต่างๆมากมายว่าจะมีผู้ช่วยที่มาช่วยเรา ทำให้เราทุกคนได้รับการไถ่โทษได้รับอิสรภาพจากพระคริสต์นะคะ ส่วนในข้อที่ห้าสิบแปดอาจารย์เปาโลได้เขียนหนุนใจพวกเขาทุกคนให้ตั้งมั่นอยู่ในพระเจ้าอย่าหวั่นไหวหนักแน่นและทำงานของพระองค์ให้บริบูรณ์ทุกเวลา ใช่ค่ะงานของพระเจ้าอาจจะมีบ้างที่เหนื่อยอาจจะมีบ้างที่ท้อแต่เราไม่ใช่กลุ่มแรกและไม่ใช่กลุ่มเดียวที่ต้องเผชิญเพราะเรื่องราวของอัครทูตแต่ละคนก็ล้วนแต่เป็นเรื่องที่ยากมากการที่ประกาศในท่ามกลางของการถูกข่มเหงการที่ยืนหยัดอยู่ในการต่อสู้หรือแม้แต่ชีวิตของมิชชันนารีแต่ละคนที่เรารู้ไม่เคยมีงานของพระเจ้าที่ง่ายดายนับว่ารุ่นของเรานี่ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ได้รับการข่มเหงที่มากมายไม่ต้องถูก ถูกคนอื่นรังเกียจอะไรมากก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เกิดในยุคนี้ได้ทำงานของพระเจ้าในยุคนี้ ดังนั้นอย่าท้อนะคะพี่น้องอาจจะเหนื่อยบ้างแต่ให้เรานึกถึงพระเจ้าเพราะว่าพระองค์ได้บอกกับเราว่าการที่เราตรากตรำเพื่องานของพระคริสต์จะไม่ไร้ประโยชน์จะเกิดผลขึ้นแน่นอนวันข้างหน้าวันนี้อาจจะยังไม่เกิดแต่พี่น้องคะทำไปเรื่อยๆเพราะว่าบำเหน็จของเราหลังจากที่เราทุกคนตายไปนั่นเป็นสิ่งนั่นเป็นสิ่งดีที่เราทุกคนควรพึงจะรักษาไว้ให้ดีดังนั้นการดำเนินในชีวิตในฐานะของผู้เชื่อในฐานะของผู้รับใช้อาจจะเจอการทดลองอาจจะเจอความยากลำบากแต่ว่าเชื่อว่าเมื่อเราขอกำลังจากพระเจ้าเชื่อว่าเมื่อเราวางใจในพระเจ้าหนักแน่นในพระองค์มั่นคงอยู่ในพระเจ้าเราทุกคนจะผ่านอุปสรรคนี้ได้นะคะขอให้เรายึดชีวิตรักษาชีวิตในตอนนี้ของเราที่อยู่ในชัยชนะของพระคริสต์นั้นให้จนถึงที่สุดนะคะแล้วเราจะพบกันอีกครั้งในฟ้าสวรรค์นิรันดร์กันร่วมกันค่ะ ค่ะให้เราทุกคนอธิษฐานร่วมกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักความเมตตาของพระองค์แผนการที่ยอดเยี่ยมของพระองค์ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราทุกคนพระบิดาเจ้าค่ะเราขอฝากชีวิตของเราที่เราจะรักษายึดมั่นมีความหวังในพระเจ้าการยืนหยัดอยู่ในพระองค์ขอการจัดเตรียมของพระเจ้าและขอการช่วยเหลือของพระองค์กำลังกายกำลังใจกำลังความคิดที่เราจะพึ่งพาพระเจ้าในทุกๆวิถีทางของเราที่เราจะยอมจำนนมอบมอบชีวิตของเราให้กับพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะเราขอฝากผู้เชื่อทุกๆคนด้วยในการทรงนำที่จะอยู่ กับพระองค์เป็นคนที่ใช้การได้สำหรับพระองค์ด้วยพระบิดาเจ้าค่ะขอฝากเราทุกคนให้พระธรรมตอนนี้เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจเราอีกครั้งหนึ่งเป็นเหมือนกำลังให้กับเราในการที่เราจะใช้ชีวิตของเราอยู่ในทางของพระเจ้าจนกว่าเราทุกคนจะได้กลับไปในฟ้าสวรรค์อยู่กับพระองค์เป็นนิจร่วมกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ